ซานิโพสต์ซึ้งถึงเติ้ล ธนพลเคยเลี้ยงข้าวให้ที่นอนสัญญาในวันที่ล้มจะไม่ทิ้งแน่นอน เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเมื่อพระเอกหนุ่มเติ้ล ธนพล นิ่มทัยสุข เมื่อพนักงานอัยการจังหวัดฉะเชิงเทราได้ยื่นฟ้องเติ้ล ธนพลในข้อหาลักทรัพย์ หลังขโมยไฟหลวงมาใช้ในคาร์แคร์โดยไม่ผ่านมิเตอร์เป็นระยะเวลานานถึง 3 ปี ล่าสุดด้านนักร้องคนดังอย่างซานิ นิภาภรณ์ ฐิติธนการ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเติ้ล ธนพล ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเติ้ล ธนพลหลังโดนศาลสั่งจำคุก โดยทางด้านซานิได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ได้แต่ส่งแรงใจไปให้มึงนะเติ้ล กูรู้จักมึงดีว่ามึงเป็นคนยังไง มึงมีน้ำใจกับกูเสมอ วันที่กูอยากกินอะไรดีๆกูไม่ได้ร่ำรวยอะไร มึงก็ลากแขนกูเข้าไปที่ร้าน และบอกว่ามึงเลี้ยงเองมึงเลี้ยงกูไป 5,000 แล้วยังถามว่าอิ่มไหม เอาอีกไหม เวลานอนถ้าไปซ้อมแข่งรถมึงก็จะให้กูเลือกที่นอนก่อน ให้กูนอนที่ดีๆ กูจำได้ทุกตอนนะ อดทนนะมึง ความผิดมึงยอมรับแล้วอันนั้นส่วนที่ผิดพลาด แต่สำหรับกูในฐานะเพื่อนจะบอกว่ายังคงอยู่คอย support มึงเสมอ พี่ต้นก็ด้วย ต้นเจ้าพระยา เขารักมึงนะ เขาถามกูตลอด เขารักมึงมาก กูก็รักมึง วันที่มึงล้ม กูก็ไม่ทิ้งนะ ธนพล นิ่มทัยสุข ถ้าวันหนึ่ง มึงได้เห็นข้อความนี้กูจะบอกว่า กูคือเพื่อนมึงเสมอ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ